โก้-ปิ๋ม-โอ๋ร่วมก๊วนออกบูธชวนช็อปซีซั่น 2 แบรนด์เนมมือสองช้อปของดารา at พาราไดซ์พาร์ค ศูนย์การค้า MBK Center ร่วมกับบริษัท Seven Star Studio จำกัด และบริษัทดาราเดลี่จำกัด จัดงานดาราเดลี่แบรนด์เนมมือสองช้อปของดาราซีซั่น 2 ณ ศูนย์การค้าพาราไดซ์พาร์คชั้น 1 โดยได้รับเกียรติจากคุณสมพลตรีภพนาถประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจศูนย์การค้า บริษัท MBK จำกัดมหาชน คุณเอกรัฐชนลำพี ผู้อำนวยการฝ่ายบริหารบริษัทพาราไดซ์พาร์คจำกัด และคุณบริพันธ์ชัยภูมิ กรรมการบริหารบริษัทดาราเดลี่จำกัด พร้อมทัพคนบันเทิงมาร่วมสร้างสีสันกันอย่างคึกคัก สำหรับบรรยากาศงานชวนช็อปท้าฝน พบกับแบรนด์เนมมือสองของแท้ถูกชัวร์พร้อมพาเหรดร้านค้าดาราดัง มีให้เลือกช็อปจุใจ อาทิ ร้านโอภักจีลา ร้านหานาทัศนาวรัย ร้านปิ๋มซีโฟ ร้านเปียเชอร์คิสเตนเซน ร้านนุกสุธิดา ร้านโก้ธีรศักดิ์ ร้านปิงปองสแกวัน ร้านเบเกอรี่ XPQRS ของเป่าเป้มาสเตอร์เชฟ ร้านปิ่นพรชนก และโชว์พิเศษจากเหล่าศิลปินจากค่ายข้าวสารซาว ถ่ายธนวัฒน์ โชเล่ ชคัดพล เสริมด้วยการให้ความรู้จากสถาบัน TCF สถาบันสอนดูกระเป๋าแบรนด์เนมที่แรกในไทย ที่สาวกแบรนด์เนมต้องไม่พลาดค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณดาราทุกท่านนะครับเวทีแห่งนี้เป็นเวทีที่ครั้งที่2ที่เราจัดจาก MBK มาแล้วมาที่พาราไดซ์อยากจะบอกว่าในภาวะเศรษฐกิจอย่าท้อถอยอย่าหมดกำลังใจ สิ่งหนึ่งที่ใน MBK Group ของเราเนี่ยฮะพยายามที่จะทำให้ทุกคนต้องต่อสู้และอยู่ได้ ไม่ว่าภาวะจะเกิดขึ้นอย่างไรเรามีที่ขายของให้ทุกท่านครับดาราทุกท่านบางครั้งอาจจะบอกว่า ในภาวะโควิดที่เกิดขึ้นอาจจะไม่มีการแสดงที่เกิดขึ้นเพราะอยู่ในภาวะที่ต้องเว้นระยะ แต่สิ่งหนึ่งเราไม่เว้นความรักและผูกพันตลอดกันที่เรามีอยู่นะครับเราเชิญชวนดาราทุกท่านหรือพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่คิดว่าภาวะเศรษฐกิจมันไม่ไหว เราเป็นจุดเริ่มต้นให้ท่านครับเราสามารถมารวมและขายสินค้าสิ่งดีๆสิ่งท่านที่คิดว่ามันเหลือใช้แล้ว แต่ทุกคนยังมีความต้องการที่อยากใช้อยู่ เราอยากบอกว่าพื้นที่ซีซั่น2นี้เราจัดให้ทุกคนในเพจศรีนครินทร์พาราไดซ์ของเราตรงนี้นะครับแล้วอย่าลืมนะครับติดตามซีซั่น3นะครับดาราทุกคนจะไปกับเราและมีการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ขอเชิญชวนครับ
ก็ต้อง คังคูบา
เรานับเลยไปตั้งนาน
ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้แล้วตัวโก้เองก็มีโอกาสได้มาร่วมงานนี้ครั้งที่ 2 แล้วนะครับแล้วก็ยังมีเพื่อนๆดารานะครับ ที่เป็นหน้าใหม่นะครับรวมไปถึงหน้าเก่า
ครับ
ส่วนเราหน้าอะไรครับพี่ปิ๋ม
หน้าใหม่ทุก 3 เดือน
ชอบตรงนี้นะฮะก็มาสนุกสนานกันครับ แต่ซีซั่นนี้จะมีจุดเด่นก็คือว่ามีสินค้าแบรนด์เนมมือสองซึ่งหลาย ๆ คนบอกว่าเอ๊ะอยากจะได้แบรนด์เนมในราคาพิเศษ ลองแวะมาดูนะครับ รวมไปถึงสินค้าดาราที่เรียกได้ว่าจัดโปรโมชั่นกันอย่างเต็มอิ่มเลย แล้วก็ดาราไม่ได้มีแค่โก้นะครับ มีแบบพี่โอภักจิรา มีคุณฮาน่าคุณนุกสุธิดา แล้วก็ยังมีอีกหลาย ๆ คน วันนี้มีพี่ปิ่มด้วยพี่ทำนันดีด้วยนะครับ ที่มาร่วมงานกันวันนี้นะครับ ก็เอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่มาเจอกันได้ที่ Paradise นะครับ ที่นี่เลยครับ
ดาราเดลี่นะฮะ นอกเหนือจาก ความตั้งใจจริง ๆ แล้วเนี่ย ผมไม่ได้มองว่าเป็นเรา แต่ผมมองว่าพวกเราดีกว่า พวกเราในวงการบันเทิง วันนี้ ทุกคนมีสินค้าอยากทำธุรกิจ วันนี้ทาง MBK เปิดโอกาสให้เราได้ทำธุรกิจ เราจะมาเจอกันได้ทุกงานนะฮะ จะเป็นการร่วมใจเรื่องราคาไม่ต้องพูดถึงแบรนด์เนมมือสองของหลักแสนขายหลักหมื่น ของหลักหมื่นขายหลักพัน ของหลักพันขายหลักร้อย
ของหลักร้อย
เราก็ฟรีครับผม <laughs> อย่าลืมนะฮะ เจอกันได้นะฮะ 13 14 15 ที่พาราไดซ์ปาร์คศรีนครินทร์ครับ ขอบคุณครับ